Gadeaux Kids เบาะรองคลาน XPE หนาเกือบ 2 เซนติเมตร ขอบมี binding เก็บงานเรียบร้อยกว่าแผ่นรองคลานทั่วไป กันน้ำ กันลื่น กันกระแทกได้ดี ปลอดภัยหายห่วง สามารถพับเก็บได้ในมือเดียว ไม่ต้องม้วนให้เสียเวลา มาพร้อมกระเป๋าพกพาสะดวก ปลอดภัย BPA Free ตรวจสอบโดยบริษัท DTI ระดับโลก จะใช้แบบพับครึ่งหากพื้นที่น้อย หรือสามารถปูเต็มแผ่นได้ ขนาดใหญ่สุด 6 ฟุต สามารถใช้พร้อมคอกเด็กได้ มีหลากหลายฟังก์ชัน และลวดลายสุดน่ารักให้เลือกใช้ ทั้งวัดส่วนสูง เกมกระโดดนับเลข ศัพท์ภาษาอังกฤษ และเกมหาทางออก สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน น่ารักสุดๆ Gadeaux Kids เบาะรองที่ดีที่สุด